กองทัพอากาศออสเตรเลีย RAAF และกองทัพอากาศไทย RTAF ได้ร่วมกันจัดพิธีฝึกซ้อมรบ Thai Boomerang 2025 ซึ่งเป็นการฝึกซ้อมรบทางทหารที่มุ่งกระชับความร่วมมือด้านกลาโหมและเสริมสร้างความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์อันยาวนาน ข่าวประชาสัมพันธ์จากสถานทูตออสเตรเลียระบุว่า มีบุคลากรจากกองทัพอากาศทั้งสองประเทศกว่า 500 นายเข้าร่วมการฝึกซ้อมรบครั้งนี้ ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึง 19 กันยายน ณ ฐานทัพอากาศโคราช จังหวัดนครราชสีมา นับเป็นการฝึกซ้อมรบร่วมครั้งที่ 15 นับตั้งแต่เริ่มดำเนินการในปี พ.ศ. 2535 Thai Boomerang ออกแบบมาเพื่อการฝึกบินเครื่องบินขับไล่ โดยมุ่งเน้นที่การปรับปรุงการทำงานร่วมกันผ่านสถานการณ์การฝึกที่ซับซ้อน เช่น การฝึกการรบทางอากาศที่แตกต่างกัน การใช้กำลังพลจำนวนมาก และการสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิดของกองกำลังภาคพื้นดิน